สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 นะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้แม่ปุ้ยพาลูกชายมารับรถใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไงรถแม่เห็นวันแรกเป็นไง
อ่า ก็สวยดีค่ะ
สวยใช่ไหม
ค่ะ
รถใหม่ไหม
ไม่ค่ะ
อนุมัติไวไหม
ก็รู้สึกว่าจะดีไปเหมือนกันค่ะดู
ไวเหมือนกันเนาะแล้วถ้าเกิดว่ามีใครอยากได้รถมือสองแม่จะบอกว่าไง
ค่ะ ก็บอกให้มาติดต่อที่นี่แหละค่ะ
นี่เห็นไหมแม่บอกแม่เห็นรถวันแรกนะครับ วันนี้วันแรกนะแต่ตัวคนซื้อไม่อยากออกกล้องนะครับผมไม่เป็นไรให้แม่พูดแทนวันนี้แม่มาเห็นรถแล้วเลขสวยไหมทะเบียนอ่ะ
สวยค่ะ
น่าเห็นไหมแม่ฝากเลขไว้แล้วนะครับใกล้สิ้นเดือนแล้ว FC ท่านไหนที่ไม่ได้มาซื้อรถนะครับแต่อยากมีโชคก็ ทะเบียนนี้เนาะ
ค่ะ11นี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับแม่ขอบคุณครับ